ไม่ได้อะ เพราะนั้นมันอยู่ตรงกลางนะต้องค้ำมาท้ายๆ
อีกไหม มันไปท้ายๆ เอายังไงนะไปท้าย
เนี่ยค้ำมือปลายเนี่ย เอาไอ้ท่อนใหญ่ออกเอามือไอ้ท่อนเมื่อกี้มา
อะไรนะ
อันตราย
ขี้เกียจ มันติดบูทเนี่ยนะ
ฮะ
ติดบูท
ติดบูท เอาโซ่ร้อยไว้ไหนก็ดีนะพี่ไป เอาเนี่ยร้อยกับท่อไอเสียแล้วก็ร้อยไว้ทางนี้ ตก ไหมยังไงมันก็ยังติด มันก็อยู่ ยังไง โอ้ลืมกัน นะ
ถีบดันไหม
จับไว้เด้อ หลุดแล้ว
หลุดอะไร เหล็กก็หลุด
อ้าแล้ว
ที่ไหนลง
อ้าวไม่ใช่เหรอ
เหล็กร่วง เนี่ยโยกแล้ว
นั่นแหละ
แล้วนี่ อุ้ยตอนแรกมันไม่อ้าเลยนะ
อืม
เอ้ยอ้าแล้วพี่กล้วย พี่กล้วย
เอางัดงัดงัด
มันจะร่วงไหมเนี่ย
รวม
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วพี่กล้วย
เอาตะเข้เอาตัวแดงดันเข้าไปดิ
พี่กล้วยไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอา ไปนะ
เออ
ไปหน้าอีกได้ไหม นะเดี๋ยวผมจะงัดนะเอาโซนไหนมา
อืม ตัวเน่งอยู่ไหนล่ะ อยู่นู่น
เนี่ย แล้วแล้ว
งัดเลยงัด
แล้วแล้ว ออกแล้วโอ้โห
เอาขึ้น เล็ง
ฮะ
ขึ้นเล็ง
ยังไงเหรอ
เล็งให้ตรงอ่ะ
อ้าวเป็นไง ออกแล้วดึงได้เลย
หมุนผ่านหมุนผ่าน
หมุนขา
เอาตูดเกียร์ขึ้น
โอเคขึ้น
เออ
นี่ว่าได้เผาจะทีนี้ เดี๋ยวจะหมุนขึ้นได้ไหมเนี่ย เป็นไง
อีก เออพ่อยกขึ้นนี่นะ
ถอยหลังสิ
เออถอยหลังมา ถีบ ถีบ
ไปแล้ว
หลุดยัง
หลุดแล้ว
หลุดยัง
โอ้เดี๋ยว
อะไรอ่ะ
พี่ก้อย มันต้องเอาตัวดำออกนี่นะ
ดำไหน
ต้องเข้ามานี่ตัวนี้ ติด
ไม่เห็นเหรอ เอาปิ้นออกน่ะปิ้นขาวๆน่ะ
ยังเกล
ตอนนั้นเราเอาลงยังไง
ฮะ
ตอนนั้นเรา
หมุนเอา
หมุนเอา
แล้วตัวเองไม่ได้เอาลงกล้วยเขาเอาลงทีหลัง เขาหมุนเอง ตอนน่ะเขาเอาลงเขาเอาเกียร์ลงเสร็จแล้ว
ไขควงปิดก่อน เอาไขควงแบนยาว
อืม
ใส่ไปได้
ยาวมากเลยเหรอ
ยาวมาก ก็มีติด
อะ
มันดึงออกได้เลยหรือเปล่าวะ
ไม่ได้ดิ
ไม่ได้ไม่เหมือนกันหรอมั้ง
จำไม่ได้แล้ว
ผมจำได้แค่
ที่ทำตอนนั้นคันนู้นไม่ใช่เหรอไปทำนู่นน่ะตรง ปูนรางแดงไอ้รางเขานู่นน่ะ
อืม
หลายเป็นปี2 ปี3 ปีแล้วมั้ง
ทำสองรอบ ให้พี่กล้วยทำแล้วก็ผมมาลื้อทำอีกทีนึง ว่าไปได้เดือนเดียวมันก็แตก ไอ้ปั๊มพัดเขาอะ
เออเปลี่ยนไอ้นี่ไหมเหรอแผ่นคลัตช์ไหมเหรอ
เปลี่ยนคาร์ดโหมด
เปลี่ยนปั๊ม
ฮะ
เปลี่ยนปั๊ม
เออ ปั๊มด้วยเหรอมั้งมันจมไม่รู้ เปลี่ยนปั๊มให้เขาไม่ใช่คาร์ดพี่กล้วย
ใช่ อ่ะพี่กล้วยดึงขึ้นมาได้ไหมดันขึ้นมาให้ผมหน่อย
พี่กล้วยถอดอยู่ อันนี้ก็ปั๊มคาร์ดเหมือนกันนะเนี่ย
ดันขึ้นมา
ฮะ
ดันขึ้นมา ดัน ลงไปใหม่ มันก็เงยขึ้นมาแล้วนะ แต่ว่า เราจะเสยมันขึ้นไปอีกไม่ได้ หมุนนิดนึงก็น่าจะได้อยู่นะ
นะ
อ่ะ เอ้ยเดี๋ยว
ไม่หลุด
เฉียดไปนิดนึง
เอาลงเลย
เฉียดไปนิดนึง เฉียดไปนิดเดียวเอง
เอาลงเลย
เฉียดไปนิดเดียวเองพี่ก็ เฉียดไปนิดเดียวเอง เกาะตรงนั้นเลยเกาะนี่งาน อ่ะนะ มันจะพลิกไหม
อีกล้อจับไว้อยู่
อีกแล้วออกไปเลย
อ่ะนะ
ค่อยๆนะหล่นมาทับคน เอา
ถอยไหมถอยปะ
ลงเลยสายไฟ
ใส่ไฟนะ
ไปหมดแล้ว
โคตรว่า
พ้น
เอา
มาหน้าได้นะ ด้านหลังได้ไหมโอเคอยู่ไหม
เอา เอา ลากไป
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเอาลงตรงนี้ก่อนก็ได้
เคลียร์ถนนก่อนนะ เคลียร์ทางกันเนี่ยล้อทับไขควงเนี่ย
เดี๋ยว
พอแล้วแค่นั้นนะ
สู้ เดี๋ยวผมจะช่วยจับพี่กล้วยอยู่พี่กล้วยจับ
เดี๋ยวดันไว้ก่อนนะ
นะ
ดัน
ได้ไหม
เอา
ระวังเซ็นเซอร์หน่อยเด้อพี่กล้วยนะ อ่ะนะเอาลงนะ รอบที่แล้วอ่ะพี่กล้วยดันมาผมยังไม่ได้จับเลยคว่ำ ไม่อ้อมช่วยเอาลงไม่ได้
เอาไม้มาลอง
นี่โอ้เราไม่ซ่อมล้อมันเนี่ย
ดึงขึ้นอีกได้ไหม
ฮะ
ไม่ซ่อมล้อมัน
เราจะซื้อใหม่แล้ว
มีคนเข้านี่เหรอ
มันหักหมดแล้ว โอ้ยนี่ไง โอ้โห มันสนิมมันเจาะ
อืม
เนี่ย เราก็ โอ้โห เนี่ยผมดันขึ้นมาแล้วเนี่ยแต่ว่ามันออกไม่ได้
เลยไหมวะ
ไม่ได้นี่ไงมันเกาะอยู่นี่
เกาะอ่ะ
ใช่
ไหนลองเอาปิ้นออก
นี่
อืม
อ๋อมันลงร่องนี้พอดีฮะ
ใช่แต่ว่าไอตอนใส่เดี๋ยวเราเสียบที่หลังได้สมมติเราขึ้นไปแล้ว
ไม่มันงัดออกได้เลย
ฮะ
มันงัดออกได้เลย
ไม่ได้ เนี่ย
เออ
แล้ว
จริง
มันใส่ไม่ได้ตัวล็อกอ่ะ
นะ เนี่ย
อ๋อ
ไอตอนเราเอาเข้าเนี่ยเราเข้าทีหลังได้เพราะเราจะขึ้นได้สะดวก
เออ
แต่ไอตอนเอาลงเนี่ยเราเอาออกไป โอ้อันนี้ก็เป็นสนิมพี่กล้วย ไอ อะไรนะเฟืองข้างในน่ะ อันนี้เต็มเลยอ่ะ
นะ
เฟืองข้างในอ่ะที่แย่